อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
แปลกๆอะแป้ง
คือยังไง
แปลกๆอะ
คือยังไง คือขำแล้ว
คือว่า ข้างซ้ายอะค่ะคือเขานั่งสั่นขา การกระทำของคุณ
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง 6 คนเนี่ยมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย แสดงว่าวันนี้ต้องมีนิมิตหมายอันดีนะครับที่จะทำให้เรา 6 คนมารวมตัวกันได้เพราะแต่ละคนเนี่ยคิวทอง หรือไวทอง
ดาราใหญ่ ดาราใหญ่เลยแหละ
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปรู้กันนะครับว่าวันนี้เราทั้ง 6 คนมาทำอะไร เรามารู้จักกับชื่อทีละคนกันเลยดีกว่า ว่ามีชื่อเสียงเรียงนามว่ายังไงบ้างนะฮะขอเริ่มที่นี่ก่อนเลยนะครับสำหรับนี่นะฮะชื่อว่าทั้งตัวเล็กและงุกงิกก็ต้องพี่ปิ๊กคนนี้อยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะหน้าสวยแต่กระดูกลั่นปั้นแป้งค่ะ
สวัสดีครับฟิวปิ้วปิ้วปิ้ว
เย้
สวัสดีค่ะน้องใบหยกกระดกก้นค่ะ
สวัสดีครับฟีฟ่าครับอยากจะเตะบอลหรือเตะผม
สวัสดีค่ะ มิ้นน้อยร้อยร้อนค่ะ
โอเคครับหลังจากที่เรารู้จักชื่อของเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแล้วเนี่ยวันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่ปิ๊ก
ก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าวันนี้เรามารวมตัวกัน เพราะว่าเราจะมาเล่นเกม Werewolf คืนนี้ใครหอนครับ ถือว่าเข้าธีมหอนเหมือนใช้ได้เลยนะฮะ
ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่รู้กติกาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลยดีกว่าค่ะ
กติกาเกม Werewolf รู้ไหมใครหอน ในตอนกลางคืน ผู้เล่นแต่ละคนจะต้องหลับตา ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับการ์ดบทบาทคนละหนึ่งใบ โดยในเกมจะมีบทบาทดังนี้ นายพราน อยู่ฝ่ายชาวบ้าน หากนายพรานตาย นายพรานจะสามารถเลือกหนึ่งคนไปตายด้วยได้ คนบ้าต้องถูกโหวตให้ตายในตอนกลางวัน หากเขาถูกโหวตตายในตอนกลางวัน เขาจะเป็นผู้ชนะในเกมนั้น แต่ถ้าถูกฆ่าโดยหมาป่าตอนกลางคืน หรือตายจากสาเหตุอื่นที่ไม่ใช่การโหวต จะถือว่าแพ้ บอดี้การ์ดอยู่ฝ่ายชาวบ้าน ในตอนกลางคืน บอดี้การ์ดสามารถเลือกปกป้องผู้เล่นจากการถูกฆ่าจากหมาป่าได้หนึ่งคน แต่ห้ามซ้ำกับคืนก่อนหน้า แม่หมออยู่ฝ่ายชาวบ้าน ในตอนกลางคืนแม่หมอสามารถเช็คผู้เล่นว่าเป็นคนดีหรือเป็นหมาป่าได้คืนละหนึ่งคน ลูกหมาป่าอยู่ฝ่ายหมาป่า ในตอนกลางคืนจะต้องเลือกฆ่าผู้เล่นหนึ่งคน และหากลูกหมาป่าตาย ลูกหมาป่าต้องเลือกผู้เล่นคนอื่นให้ตายไปพร้อมกับตนเอง หมาป่า ในตอนกลางคืนหมาป่าจะต้องเลือกฆ่าผู้เล่นหนึ่งคน เมื่อถึงตอนกลางวัน ทุกคนต้องคุยกันและหารือว่าใครคือหมาป่าเพื่อโหวตออก หากฝั่งชาวบ้านถูกโหวตหรือถูกฆ่าจนจำนวนเหลือเท่ากับหมาป่า หมาป่าจะเป็นฝ่ายชนะ หากหมาป่าถูกโหวตออกจนหมด ชาวบ้านจะเป็นฝ่ายชนะ
โอเค เมื่อกี้เราก็รู้กติกากันแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นนะคุณเนาะ
พร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยโอ้ย
คุณแป้งทำไมคุณนิ่งๆคะ
ดิฉัน ชอบอยู่เฉยๆ
ไม่มีอะไรก็แล้วไป
ผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นโลของตัวเองแล้ว
ขอเช็คโลกันก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
ทุกคนหลับตานะครับ ผู้อย่างรู้ลึกลับลืมตา
คุณหรือเปล่า
จ้า
ไม่ใช
โอเคครั่บหลับตานะ องครักษ์ลืมตาครับ โอเค องครักษ์หลับตา นายพรานลืมตาครับ โอเค นายพรานหลับตา คนบ้าลืมตาครับ
มิ้น
ฟีฟ่าอย่าขยับ
โอเค คนบ้าหลับตา หมาป่าลืมตาครับ
ฟีฟ่า
หยกอีกแล้วเหรอ
การที่เราสบตากันอย่างนี้หมายความว่ายังไง
เป็นแฟนกันเหรอ
โอเคหมาป่าหลับตาครับ
ไปกันเหรอ
ลูกหมาป่าลืมตาครับ ลูกหมาป่าหลับตาครับ ทุกคนลืมตาขึ้นมากัน ให้ใบโลกัน
อุ้ย
ก่อนจะเริ่มกันในคืนแรกให้ทุกคนเริ่มใบโลของตัวเองสั้นๆ
มีความน่าสนใจ
เริ่มจากมิ้นท์ก่อน
แต่เริ่มจาก
ได้
ของมิ้นก็ มีเกาะกล้ามโต
คือ เกาะกล้ามโตตลอด
เกาะกล้ามโต
นะฮะซ้อมสามตามนี้ก็เกาะครับผม นะฮะ
มัน safe สุดไง
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
ของนี่นะ
เป็นลูกบอล
ผมสั้น แก้มแดง
อันนี้โลหรือคนข้างๆเขาเนี่ย
คุณเลยล่ะ
ของดิฉันนะก็คือ
อันนี้
เป็นปิ๊กเหรอ
อ้าว
มีโลลูกแกะด้วยเหรอ
ต่อมา
ก็ สงสัยเหมือนกันว่าทีมงานแอบใส่โลอะไรมาหรือเปล่าทำไมเปิดมาแล้วเป็นผู้หญิงนมโตผมยาวหุ่นเอส
คุณบทคุณ
ไม่รู้ว่าบทนี้ต้องทำหน้าที่อะไรอ่ะหรือว่า
ยังไงเกิร์ลนะฮะหลงเกมหรือเปล่าครับเนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นแป้งเลยเหรอ
เหมือนกับคนข้างเลยแหละ
เน่
ค่ะโรดิฉันนะคะผมยาว ผมเสียด้วย
อันนี้
อันนี้หมายถึงตัวเอง
ก็สำหรับของผมนะครับลูกฉันเป็นคนดี
ลูกหมาป่าหรือเปล่า
เฮ้ย บ้าหรือเปล่า อันนี้เป็นแค่เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นแค่แบบบางส่วนของโลกนะบางคนก็อาจจะพูดจริงพูดเล่นนะ
โอเคครับหลังจากไหว้โลกันแล้วทุกคนหลับตาครับ ค่ำคืนแรกได้เริ่มขึ้นต้นแล้วนะครับ หมาป่าลูกหมาป่าลืมตาครับ เลือกที่จะฆ่าใครในคืนแรกครับ
เอาใครดีปิ๊ก
ยังไงดีล่ะ
ปิ๊กอยากฆ่าเขาฟีฟ่าอะ
เลือกยากเลย
เอาฟีฟ่า
เลือกยากเลย
ปิ๊กเอาฟีฟ่า
เลือกยากเลย
โอเคหมาป่าลูกหมาป่าหลับตานะครับ ผู้อย่างรู้ลึกลับลืมตาครับ
ทำไมคุณขยับ
เลือกที่จะเช็คใครครับ หมาป่าครับ
อุ้ยอุ้ยมือโคตรดีเลยเหรอ
ผู้อย่างรู้หลับตานะครับ องครักษ์ลืมตาครับ เลือกที่จะปกป้องใครครับในคืนนี้
ไหนพูดสิว่าอยากให้ปกป้องใคร
เขา เขาครับเธอ
มานี่เลยมานี่เลยมา
โอเค องครักษ์หลับตาครับ โอเคเช้าแล้วทุกคนลืมตาได้ครับ
เป็นเช้าที่สดใส
ค่ำคืนนี้
เช้าจริงๆเลยล่ะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตครับ
เลิศแสดงว่า
ได้พูดสักทีอยากพูดมานานแล้ว
ขอบคุณที่ชมขอบคุณที่ชม
นะครับเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีคนตาย
เสียงอะไรแปลก
ได้ยินมา
เสียงยังไงเมื่อหมาป่าเสียงแบบเสียงหอนไหมเสียงเห่าเสียง
เสียงทำนาย
เสียงโฮส นั่นเขาว่าเสียจิ้นโดนนะ
มีใครจะเปิดเผยตัวไหมคะ
หรือว่าเสียงมัน
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
แปลกอะแป้ง
ยังไง
แปลก
คือยังไงคือขำแล้ว
ข้างซ้ายอะค่ะคือเขานั่งสั่นขา การกระทำมันคุณ
เหมือนเรา
คุณจะรู้ไหมว่า
เหมือนเคยเกิดขึ้นมาก่อน
ขนลุกนะปวดฉี่
ใช่แล้วเขาก็ บอกว่าดิฉันขยับ แต่เขาเป็นคนขยับ
คุณขยับจริงอยู่ท่านี้แล้วอยู่ดีๆก็
ดิฉันอยาก beatbox ค่ะ
เป็นอารมณ์ชั่ววูบเนาะแบบคือแพ้เสียงในหัวนะฮะอ่ะครึ่งนาทีผ่านไปเราไม่ได้สาระอะไรเลยนะฮะจากเรื่องนี้
ไปทำอะไรมาคะเมื่อคืน
ก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อคืนก็ทำหลายอย่างทำงานพาร์ทไทม์
เล่นยิมด้วยอะไร
ก็ว่าไปดูหมาป่า
ใช่ นะฮะแล้วคุณเสื้อเหลืองคุณดูแบบพวกแรกเกาะตาปุ๊บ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 ไปมา
ฉันไม่ได้จะพูด
คุณดูเป็นยังไง
พูด
พูดมา
ฉันได้กลิ่นสาบหมาเลย
เฮ้ยมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือกลิ่นมันก็ตลบอบอวน
มันฟุ้งกระจายเนาะ
คือจะบอกว่ามันมีมวลพลังงานวนอยู่ในนี้
ใช่ ใช่ดิฉันรู้สึกได้
1 ใน 6 2 ใน 6เพราะมีลูกหมาป่าด้วย
ฟีฟ่าคุณยังไม่ได้พูดอะไรเลยคุณ
ใช่คุณบอกว่า
ลองพูดอะไรออกมาหน่อย
คุณอยากพูดแต่ว่ายังไม่ได้พูดอะไรเลย
ฉันไม่มีบทอะไร
ครับ
คุณเป็นชาวบ้านเหรอ
เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ก็ลองโหวตดู
อาจจะเป็นหมาป่าเงียบหรือเปล่า ไม่รู้
เป็นสาว
แต่ว่ามันก็มีหมาป่าที่พูดมากด้วยนะ
นะ
รู้ใช่ไหมล่ะ
แต่เหมือนวิวพูดเยอะมากขึ้นนะเนี่ยรอบนี้
ซึ่ง นั่น
อาจจะ
ก็เพราะว่าเปิดกล้องแล้วไง
เด็ก
ไม่แต่ว่าเรายังไม่มีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนว่าวิวเป็นไม่มี
อาจจะเด็ก
บิวอาจจะเป็นคนบ้าก็ได้
แต่ฉันมีหลักฐานสนับสนุนว่าข้างๆฉันเป็น
หมดเวลา
ฉันเชื่อ
เหมือนกับว่า
รู้สึกเชื่อ
คุณยังจะไม่ได้พูดนะฮะ
คืนนี้ใครเลือกที่จะโหวตยกมือขึ้นครับ
ถึงเวลาโหวต
โหวตค่ะ
ก็โหวตไม่มีมูลอะไรเลย
โหวตเลย ไม่รู้
ไม่รู้แหละเชื่อ
จิ้ม
ไม่เราล่าแม่มดอยู่แล้วไง
เรา
คือเราว่า
เราหาคนแตกต่างก็โหวตออกอยู่แล้ว
คือถ้าชี้แล้วเปลี่ยนได้ไหมคือชี้แล้วเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมชี้แล้วชี้เลยเนาะ
ชี้แล้วก็
จิ้มจิ้มเลย
จิ้มแล้วจิ้มเลย
โอเค
ในคืนแรกจะโหวตใครชี้ครับใน3 2 1
มีคุณปิ๊ก3คนคุณปะแป้ง1คุณฟีฟ่า1คุณบิว1
อืม อุ้ย
แสดงว่าคุณปิ๊กตาย
ตายแล้วเนี่ย
ผมตายเหรอ
มติเป็นเอกฉันท์ที่คุณปิ๊กนะครับ คุณปิ๊กอยากแก้ตัว
เสียใจ
ชอบสั่นขาไงชอบสั่นขา
ไหมครับ
เนี่ยสั่นขาทำไมคะ
โอ้โห หมาป่ากระดิ่งหาง
คือเราไม่ได้แบบจับกันที่มูลความจริงนะจับกันที่สั่นขา
ให้ตายไปจะได้อยู่นิ่ง
ได้ได้
โอเค ค่ำคืนที่สองได้เริ่มขึ้นแล้วหมาป่าลูกหมาป่าลืมตาครับ เลือกที่จะฆ่าใครในคืนนี้ หมาป่าลูกหมาป่าหลับตาครับ ผู้หยั่งรู้ลึกลับลืมตาครับ เลือกที่จะเช็คใครครับ
ฟีฟ่าแกโหวตเขาแกตายแน่คืนนี้
ลูกหมาป่า โอเคหลับตานะครับ
คิดเอาไว้ว่าใช่
องครักษ์ลืมตาครับ
ไบเกอร์อย่าพูดเยอะค่ะเดี๋ยวมันจะมีพิรุธ
เลือกที่จะ save ใครในคืนนี้
เขา ช่วยเขาด้วย
โอเคหลับตานะครับเช้าแล้วทุกคนลืมตาครับ ค่ำคืนนี้มีคนตายหนึ่งคนครับ นั่นก็คือน้องมิง
ตกใจแรงจัง
เรื่องอุบัติเหตุอยู่เลยนะ
เฮ้ย เหลือใครเหลือเราสี่ใช่ไหม
มันมองหน้าอย่างนี้แปลกๆนะคะ
คือเสียงเรามีแบบมูลอะไรบ้างมีใครรู้อะไรบ้าง
ใครเป็นเซียอยากจะสละชีวิตตัวเองนะคะ
เอ้าทำไมพูดอย่างนั้น
เฉลยตัวตน
ไม่มีใครอยากพูดเลยเหรอ มีใคร คุณเสื้อเหลือง นี่ว่าคุณน่าจะมีมูลสักอย่างหนึ่ง ดูจากผมแล้ว
เขารู้สึกว่าข้างขวากับข้างซ้ายเขาเนี่ยมันไม่ปลอดภัยมันเลยไม่ออก
ใช่ไหมล่ะบอก
เขา
ใช่ไหมล่ะ
ว่าแล้ว
เขาก็เลยคิดว่ารอบนี้น่าจะข้างขวาควรจะไปด้วยกันเลยล่ะ
ใช่ไหมล่ะโอ้เฮ้ย
ไม่ เดี๋ยวเขาต้องพูดตัวเองก่อนว่าเขาอะ เป็นหนุ่มหล่อกล้ามโต
อีกแล้ว
เป็นปิ๊กเหรอ
safe safe
ไม่คือ
ไหนตอนแรกเป็นสาวสวย
จริงๆแล้วเขาปกป้องแป้งด้วยซ้ำตาที่แล้วอะ
ว้าว
ขอบคุณแต่ว่า
ที่อยากยัง
ไม่เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงตาที่แล้วเขาปกป้องแป้งเพราะว่าตาที่แล้วแป้งอาจจะตาย
ไปซะ ขอบคุณ
มีใคร
ไปซะ
มีใครเสนอตัวเป็นเซียไหม ก็เผื่อแป้งไม่ใช่ความจริง
มีน่าจะเป็นเสีย แล้วพอ host เนี่ยพูดว่าเฉลยแล้วเป็นลูกหมาป่าหมาป่าก็เลยฆ่าเลย ก็เลยตายไป
ฮะ ขออีกรอบ
เขาให้หมาป่าก่อนเสีย
มาป่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า
เล่นเกมเลยไหมเนี่ย
อ่าแปลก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 
น่าสงสัยแล้วนะ
แปลกๆนะโยก อุ๊ยหมดเวลา
โอเคหมดเวลา
เราจะบวชไหม
คืนนี้ใครเลือกที่จะโหวตยกมือขึ้นครับ คืนนี้มีคนเลือกที่จะโหวต2คนนะครับ จะให้เวลา discuss กันอีก1นาทีเพราะว่า เสมอกัน
ไหนใครจะพูดอะไร
เขาค่อนข้าง
เขาเป็นบอดี้การ์ด
มีใคร
เขาบิวถ้าบิวเป็นบอดี้การ์ดแต่ว่าตอนโหวตบิ๊กอะบิวชี้เขานะ
อ้างเดี๋ยวนี้นะทุกคนอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉลยแล้ว
เฮ้ยเฉลยแล้ว
คุณไปเอาความคิดนี้มาได้ไง
ไม่คือเขาสงสัย
ถือว่าฉลาดเลยล่ะไม่นึกว่าเป็นแป้ง
ปกติของฉัน
ใช่คุณมีอะไรจะพิสูจน์ไหมทำไมคุณเลือกที่จะปกป้องเขาแต่คุณเลือกที่จะเลือกเขา
ก็ตามเมื่อกี้แป้งพูดเยอะ
เอ้า
พูดว่าปิ๊กสั่งขา ประโยคคุณมีอะไรจะพูดไหม เอางี้เราจะให้เลี้ยงแต่แป้งเลยเป็นการแบบปกป้องตัวเอง
มันจะหมดเวลาแล้วค่ะ
อ่ะเราประโยคอะ ฟีฟ่าล่ะว่าแกเป็นอะไร
เขาเป็นคนปกติ ที่ มีปืน
ไม่แล้วทำไมเขาต้องพยายามพูฟตัวเองเยอะด้วยทั้งที่แกก็น่าสงสัยเหมือนกัน
ตรงไหนแกพูดมาที่เขานะ
แกบอกว่าแกเป็นคนปกติ
อ่าอันนี้โบยหรือเปล่าเพราะว่า
เพราะว่าไม่ใช่ความจริง
พอเล่นเขาไม่ได้ก็เลยไปเล่นพี่ฟ้าแทนโบยหรือเปล่า
โดนลุมแล้วนะเนี่ย
โอเคหมดเวลานะครับ คืนนี้ใครเลือกที่จะโหวตยกมือขึ้นครับ
ไม่คือที่ไม่โหวตเพราะว่า สมมุติว่าถ้าตายไปคนหนึ่งแล้วมันไม่ใช่อ่ะอีกเกมหนึ่งมันแพ้เลยไงคืนนี้อ่ะ
แต่ว่าถึงแพ้เราก็ไม่ได้อะไรนะชนะก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน
อยากรีบจบเกมแล้ววันนี้
เลย เอาขนาดนั้นเลย
สรุปคุณอยู่ฝั่งไหนกันแน่ครับเนี่ย
อ่ะหลับตาเลยก็ได้อ่ะ
โอเค ถือว่าคือค่ำคืนนี้ skip ไปนะครับ โอเคค่ำคืนที่3ได้เริ่มขึ้นต้น
อยู่แปลกๆ
<laughs> เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ หมาป่าลูกหมาป่าลืมตาครับ เลือกที่จะฆ่าใครในคืนนี้ครับ โอเคหมาป่าลูกหมาป่าหลับตาครับ ผู้อยากรู้ลึกลับลืมตาครับ เลือกที่จะเช็คใครครับในคืนนี้ คนบ้าครับ องครักษ์ลืมตาครับ เลือกที่จะปกป้องใครในคืนนี้
รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะสร้างศัตรูไปเยอะด้วยสิ
โอเคครับหลับตาได้ เช้าแล้วทุกคนลืมตาครับ ค่ำคืนนี้มีคนตายหนึ่งคน นั่นก็คือน้องป่าแป้งครับ
เอ้า
มานี่เลยมาอยู่ด้วยกันมามาอยู่ด้วยกันมา
เอา เห็นไหมล่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เขาไม่ปกป้องแป้งแล้วเพราะแป้งใส่ร้ายเขา
ก็เลยฆ่าแป้งแทนหรือเปล่า
ก็เลยฆ่าแป้งแทนหรือเปล่า
ก็เลยฆ่าแป้งแทน
อืม
แต่ว่าในบรรดาพวกเราอ่ะมีคนบ้าหนึ่งคน ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าเป็นตัวเอง <laughs> ไม่คิดไม่หมายถึงว่าคิดว่าไม่ใช่ตัวเอง
เดี๋ยว
ก็ต้องเป็นฟีฟ่าไม่ก็หยก เพราะเขาเป็นบริการแล้ว
อุ้ย แกมั่นใจได้ไงว่าจะเป็นบริการแกอาจจะเป็น
ก็จริงใจเปิดเผย
มันต้องมีแต่มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นหมาป่าดิ
จริงใจ
เพราะว่าทางนั้นหมาป่าก็ชนะไปแล้ว เออหมาป่าคนเดียวคนบ้านหนึ่งคนกับบริการ
คุณหรือเปล่าล่ะ
เปล่าผมเป็นคนบริสุทธิ์ครับ ผมยิงปืน
เออ
จริงจริงๆนะ ยิงปืนเลยเหรอ
เอางี้เขาก็เริ่มไม่กล้าโหวตแล้วเพราะว่าจิ้มไปเนี่ยโดนคนบ้าแน่นอนสักคนหนึ่ง
อืม แต่คนบ้าก็เหมือนจะดูเล่นเกมไม่เป็นเท่าไหร่นะตา น่าจะเป็นใบหยกเอง เพราะว่าดูเขาดูแบบ ถ้าจากการคาดหวังเนี่ยเขาน่าจะแบบช่วยทุกคนเลยล่ะยกเว้นตัวเขาเองเขาไม่อยากให้ตัวเขาเองชนะ เขาน่าจะเล่นไม่เป็นเท่าไหร่
ไม่แต่ว่าถ้าเป็นคนบ้ามันก็ต้องแบบอยากที่จะโหวตตลอดหรือเปล่าแต่ตาที่แล้วใบหยกก็ไม่ได้ยกนะฟีฟ่าแกหรือเปล่า เป็นคนบ้า
เขาไม่ได้เป็นคนบ้า เขาเป็นคนปกติเขาคิดว่ามินอะเป็น
เออ
คน เป็น biker สาวเลยล่ะ
เวลาแล้วครับ คืนนี้ใครเลือกที่จะโหวตยกมือขึ้นครับ
เล่นไปจนเหลือคนเดียวเลย เล่นไป50 กว่าปีเลยไป โอ้เร็วยกมือป่าหน้าแพ้แน่
ไม่หรอก แต่ตอนนี้เขาปกป้องทุกคนเอง
โอเค ไม่มีคนเลือกที่จะโหวตนะครับ คืนนี้ได้ผ่านไป คืนที่สี่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ หมาป่าลูกหมาป่าลืมตาครับ
อุ้ยน่ากลัว
เลือกที่จะฆ่าใครครับในคืนนี้
ไม่มีใครปกป้องตัวเอง
<laughs>
โอเคครับหมาป่าลูกหมาป่าลืมตาครับ ผู้อยากรู้ลึกลับลืมตาครับ เลือกที่จะเช็คใครในคืนนี้ ลูกหมาป่าครับ องครักษ์ลืมตาครับ เลือกที่จะปกป้องใครในคืนนี้ โอเคครับหลับตาเนาะ ทุกคนลืมตาครับ ค่ำคืนนี้มีคนตายหนึ่งคน นั่นก็คือน้องฟีฟ่า แต่ น้องฟีฟ่าบทคือนายพรานสามารถลากคน
อุ้ย
ไปตายได้อีกหนึ่งคน
มาใครไปกับเรามีใครอยากไปกับเราไหม เราส่งแสงมาตลอดแล้วอยากสมุดตลอด รอบนี้แหละมันโดนแน่ แล้วยิ่งพูดเสียงดังขนาดนั้นเป็นไงล่ะเธอไต่เธอไต่ เราขอเลือกบิวยิงบิว
โอเค นายพรานเลือกที่จะฆ่าน้องบิว และขอแสดงความยินดีกับทีมชาวบ้านครับ
คือต้องบอกว่าเกมเมื่อกี้เป็นเกมที่พลิกแล้วพลิกอีก เหนือความคาดหมายแล้วเหนือความคาดหมาย
นอนแล้วนอนอีกเกมเมื่อกี้
คือ
หัวเราะเสียสติเลยล่ะ
คือถ้ากิ้งเมื่อกี้คือกิ้งจนช้ำ
คือแบบมั่นใจว่าจะชนะแล้วอ่ะ
พลิกแล้วพลิกอีกนะฮะ
บอกแล้วว่าพี่มีปืนเห็นไหมล่ะไม่เชื่อพี่
คือเขารู้นะว่าเป็นนายพรานอ่ะแต่ว่าได้ใจไปหน่อยลืมคิดไงว่าห้าคนได้ต่อ
บอกแล้วพี่กล้ามโต
แล้ว report
อยู่
แล้ว
ด้วยล่ะ
หัวเราะเสียงดังเลยมั่นใจอะเสียสติเลยล่ะ
บอกแล้วว่า
ก็จบเกมแรกไปด้วยความทุลักทุเล เนาะแต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมเดียวใช่ไหมครับมันจะแบบสั้นเกิน
ใช
นะฮะอยาก่ได้แบบประสบการณ์ที่มัน exclusive
นี่
นานๆนะฮะดูกันนานๆยาวๆนะฮะ
มา
ดูกันตอนกินข้าว
ถูกนะตอนนี้การ์ดก็วางอยู่ข้างหน้าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเชิญเลือกใบที่ดึงดูดตาดึงดูดใจเพื่อเข้าสู่เกมที่2ได้เลย ผมเล็งใบนี้มานานแล้ว ตามนะ
ขอเลือกใบสุดท้ายเพราะว่ามันเป็นใบที่โชคชะตานำให้นะครับ
โดน
ใช่ไหมล่ะ
โดน
โอเค ขอเช็คโลก่อนนะครับ ทุกคนหลับตาครับ ผู้อยากรู้ลึกลับลืมตาครับ โอเคหลับตานะครับ องครักษ์ลืมตาครับ โอเคหลับตาครับ นายพรานลืมตาครับ
เขาเอง
จ้า
นายพรานหลับตาครับ คนบ้าลืมตาครับ
เขาให้ลืมตาคนเดียวไม่ใช่ลืมตาสองคน
โอเคคนบ้าหลับตานะครับหมาป่าลืมตาครับหมาป่า โอเคหมาป่าหลับตาครับลูกหมาป่าลืมตาครับ
ใช่ตัวเตี้ย
โอเคลูกหมาป่าหลับตา ทุกคนลืมตาใบ้โลกันสักหน่อย
เดี๋ยวเราเริ่มจากคุณปิ๊กก่อนดีกว่า
คุณปิ๊กเลย
ได้
นะ
ผมบอกเลยว่า พูดน้อยต่อยหนัก
ใช้กำลังซะด้วย
อาจจะกล้ามใหญ่
ข้ามใหญ่
กล้ามใหญ่ต่อ
ผมยาวเป็นฤาษี
อ่ะคนดีคนดี
ก็เหมือนจะได้บทเดิมนะครับสาว X S
หมายถึงลูกหมาป่าเกมที่แล้ว
แต่บทเดิมเมื่อกี้
ลูกหมาป่าในองครักษ์จากเกมที่แล้วนะ
อ่ะ
มาแค่เสียงอีกแล้ว
สาม
บทเดิมเปล่า
บทเดิมหรือเปล่าเนี่ยเงียบๆแบบนี้
แต่ว่าอินโล
อ่ะก็คือ
คือไม่ใบ้หน่อยเลยกับคนดูก็ไม่ใบ้เลย
นี่
อ้าวเหมือนเดิมเลยรอบที่แล้วก็ผลว่า
คือ ล้อมเสียงลูกหมาป่า นะคุณพีพลาด
นี่เป็นตัวอันตราย
นั่น
บอกเลยว่าหนีออกไป
โคตรอันตราย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
อันนี้คืออันตรายนี่
วัตถุไวไฟเหรอ
คือที่อันตรายนี่หมายถึงโลหรือว่าส่วนตัวตัวจริง คุณมีเลยนะคุณมีเลยนะ
เอา
ต่อไปครับต่อไปครับ
ต่อไป
เป็นไรนะ
เขาเหรอของเขาก็ใส่เสื้อหนัง
ครับ
ไบเกอร์สาวเมียไบเกอร์เหรอ
อย่างนี้เลยยกล้อด้วย
ขนตาไม่หลุดเหรอตอนขับรถอะ
เป็นหมดเป็นหมด
อันนี้รถเลยแหละยี่ห้อเนี่ย
โอเคใบ้โลกันเสร็จแล้วทุกคนหลับตาครับ ค่ำคืนแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับหมาป่าลูกหมาป่าลืมตาครับ เลือกที่จะฆ่าใครในคืนแรกครับ
อย่าชี้นี่
โอเคหมาป่าลูกหมาป่าหลับตาครับ ผู้อย่างรู้ลึกลับลืมตาครับ เลือกที่จะเช็คใครครับ
เขาว่าปิ๊กน่าสงสัยนะ ลองดู
หมาป่าครับ
เฮ้ยโอ้โห
มือดี
ผู้อย่างรู้ลึกลับหลับตาครับ องครักษ์ลืมตาครับ เลือกที่จะ save ใครในคืนนี้ครับ โอเคครับ ทุกคนลืมตาครับ ค่ำคืนแรกมีคนตายหนึ่งคน
ตาย
นั่นก็คือน้องบิวครับ
อุ้ยหรือว่า
ได้ไง
มาป่าฆ่าตัวเองได้ด้วยเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไงล่ะสวยนะป่าชอบเลยสวยนะ
แล้ว
เป็นไงล่ะ เอาไปเลย
เอาไปเลยแหละ
มาป่าชอบ นะแต่เมื่อคืนไม่ทันเหมือนกันพูดเลย
กลัว
เมื่อคืน
คุณกลัวโดนบทเหรอ
ได้ยินว่าหมาป่า
ตีมาไง
เสียอาจจะจิ้มโดนใครจะรับหน้าที่เป็นเสีย
อ้าว ใครเป็นเสีย
ใครจะเป็นเสีย
บอกก็โดนฆ่าดิ
ไม่มี
บอกก็โดนฆ่าดิ
บอกก็โดนฆ่า
ถ้าจะไปบอก
ผมปกป้องคุณเอง
เรา เองเราเป็นเสีย เชื่อไหมล่ะ
โอ้ยผมเป็นเสียมีคนอื่นไหมครับมีคนอื่นไหม
เขาเอง
ผม
แป้งเป็นอะไรอ่ะ
เป็นคนปกติ
แม่ดูนิ่งมากเกมนี้
เมื่อคืน ไม่ได้ทำอะไรเลยนอนอย่างเดียว
แต่เราต้องการเบาะแสเพื่อโหวตนะ
เราเด
ก็ดิฉันไม่ได้ทำอะไร
คือเราจะเม็ดกันไปเม็ดกันมาอย่างนี้มันไม่ชนะนะ
าว่าไปอยู่เป็นเสีย
คือ
ใช่ดิฉันเป็นเสีย
เพราะว่า
จริงเหรอ
เออ
ไม่เชื่อล่ะ
ให้เป็น
เขายอมรับว่าไม่เชื่อ
ให้เป็นอะไรก็เป็นโมดให้เป็นอะไรก็เป็นโมดเขาเอาอะไรให้ก็เป็นโมด
พิธีกรบอกให้แบบเสียเลือกอะ แล้วมันโดนหมาป่าแล้วเขาตกใจเขาดีใจเลยเขาอุ๊ยบ้า เขาน่าจะมีพิรุธ
เหรอ
เขาดีใจ
คือเขาเรียกอย่างนั้นเหรอ
เขาเรียกอะไรกันเลยเขามีพิรุธเขาน่าจะเป็นเสีย
ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
รอเล่น
เออก็น่าจะจริงอยู่
ไม่แต่ว่าคำสันนิษฐานฟีฟ่าแอบแต่ว่าอยาก
แอบอะไร
แอบเชื่อ
คือผมคิดว่าการที่บิ้วตายเนี่ยมันอาจจะ
ว่าอะไร อยาก
มาจากเกมที่แล้วหรือเปล่ามันไส้ส่วนตัวอะไรอย่างนี้ไหมเออเป็นแค้นใช่
เป็นแคร์แบบ ฝังหุ่นเลยล่ะ
แบบ อยากลงตานี้ไม่ต้องเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณมิ้นไม่อะไรจะพูดไหมไม่มีบทเลย
ไม่กล้าพูดเดี๋ยวโดนฆ่ากลัว
อ่างั้น
อุ้ย
มีทัชชู่
ก็ตายไปเลย
มีทัชชู่
เดี๋ยวโดน
คือมันเรื่องนี้ไม่ได้บอกแสแล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาครับ
ฉันจะโหวตใครดีเนี่ยฉันเลือกไม่ถูกเลย
มา
คืนแรกใครที่จะโหวตยกมือขึ้นครับ
มันไม่มี
ไม่มีข้อมูลเลยอ่ะ
มันไม่มี
ถือว่าค่ำคืนแรกได้ผ่านไปโดยไม่มีการโหวตนะครับ ทุกคนหลับตาครับ ค่ำคืนที่สองได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหมาป่าลูกหมาป่าลืมตาครับ
ปีก
อย่าฆ่าฉัน
เลือกที่จะฆ่าใครครับในคืนนี้
มีพิรุธ
อย่าฆ่าฉัน
ปีกกับ
โปรดเอ็นดูฉัน
โอเคครับหลับตาได้ ผู้อย่างรู้ลึกลับลืมตาครับ เลือกที่จะเช็คใครในคืนนี้ครับ
โปรดเชื่อใจฉัน
ผมเชื่อใจฉัน
ลูกหมาป่าครับ
ทุย
อุ้ยโคตรแม่นโคตรแม่น
โอ้ มือทองจัด
โอเคหลับตาครับ องครักษ์ลืมตาครับ เลือกที่จะ save ใครในคืนนี้ครับ
ไหนใครอยากให้ save พูดมาสิ
โอเคครับทุกคนลืมตาได้ครับ ค่ำคืนนี้มีคนตาย
อุ้ย
หนึ่งคน
เฮ้ยใคร
นั่นก็คือน้องปิ๊กครับ และขอแสดงความยินดีกับทีมหมาป่าและลูกหมาป่า ชนะ
เฮ้ย
เย้
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้สนุกกันไหมวันนี้พวกเราทุกคนก็เรียกได้ว่าเต็มเหนียวกันเลยทีเดียวนะสำหรับ
งัดออกมาทุกเม็ด
ใช่สำหรับเกม Werewolf รู้ไหมใครหอนนะ ก็บอกเลยว่าวันนี้นะครับเต็มอิ่มมากๆทั้งได้เล่นกับเพื่อนนะแล้วก็ได้รู้ธาตุแท้ที่แท้จริงนะฮะว่าเป็นคนยังไงนะฮะ
จริงจริงจริง
ควรคบหาไหมนะฮะก็น้องๆก็จะบอกว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นการเล่นเพื่อสนุกสนานนะฮะก็ขอตัวแทนสักหนึ่งคนหน่อยพูดว่าแบบ อารมณ์ที่ได้ในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเอาเป็นคุณประโยคแล้วกันวันนี้คุณไม่ค่อยพูดนะฮะเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะเพราะว่า ชนะทั้งสองรอบเลย
นี่ นะฮะคนชนะเขานั่งเงียบๆ
โคตรตึง
เลิศเลย
ใช่คนชนะเขานั่งเขาไม่พูดเยอะ
เขาไม่พูดเยอะ
ใช่นะฮะเขาชนะก็มีประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะทั้งสองเกมของเรานะฮะ
ใช่ครับแล้วก่อนที่จะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะครับ
ตรงนี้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 กดเลยนะกดเลยนะ
โอเคค่ะ EP นี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถือว่าเข้าธีมหอนเหมือนใช้ได้เลยนะฮะ
สำหรับคนที่ยังไม่รู้กติกากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลยดีกว่า
เย้ อีกสักรอบไหม
สักรอบไหม
อีกสักรอบไหม
อ่ะเอางั้นพูดประโยคเมื่อกี้ได้เดี๋ยวส่งข้อกติกา
กติกา